สวัสดีค่ะ วันนี้เราเราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Push Tower นะ map ที่ต้องห้ามนะคะ ขอขอขอดิ้งเข้าตะก่อนนะคะ ขอเข้ามาเลยก่อนนะ เราก็จะเจอนะคะ ค่ะแล้วก็ที่ เพราะว่าน่ากลัวมากค่ะ เอ้ยตก เอาใหม่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าแบบนี้นะห้ามนะคะ ห้ามเล่นเด็ดขาดนะคะ น่ากลัวจะไปค่ะ ก็จะน่ากลัวมากค่ะ คือแบบว่าแบบนี้เนี่ย จะต้องห้ามนะคะ เราก็จะ แต่ได้ แต่มาเล่นได้นะคะ คือแบบที่ชื่อว่า Push Tower นะคะ น่ากลัวมากนะคะ ห้ามเล่นแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ใครที่จะต้องตามเล่นแบบนะคะ อย่าดีนะคะ วิธีค่ะ นี่ คือเหมือนว่าจะเป็นแบบนี้ คือแบบว่าน่ากลัวมากนะคะ ขอกระโดดไปแป๊บนึงนะคะ อันนี้เรื่องตีทางเดินนะคะ ถ้าก็ต้องห้ามนะคะทุกคนนะคะ นี่เราก็จะกระโดดไปค่ะ นี่นะคะโค้ดลับนะคะ กดกันเลยนะคะ นี่ไงคะแมท นี่คือเฮ้ยน่ากลัวมากนะคะ น่ากลัวกันไหมทุกคน ถ้าใครน่ากลัวเนี่ยอย่าเล่นแบบนี้เด็ดขาดนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าแมทที่ที่เราต้องห้ามแบบนี้นะคะแบบต้องห้ามเลย เนี่ย อันนี้ก็คือโค้ดจุดๆนะคะ นี่นะคะกดไปเลยนะคะ ใครที่ที่ต้องใครที่ไม่กลัวเล่นได้นะคะ ใครที่กลัวน่ะห้ามเล่นห้ามเล่นนะ ตอนนี้เราก็มาถึง ตรงนี้แล้วค่ะให้เราหาไปที่หาจุดใหญ่นะคะ จุดใหญ่ เป็นอันรับที่ใหญ่มากเลยนะคะใครเดี๋ยวใครจะมีน่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะอันนี้แหละ กดเลยนะคะ เฮ้ย ไอไลท์พาใครอ่ะ เฮ้ย จะเป็นนกที่เล่นถูกต้องเหรอ จริงแล้วเหรอเป็นข้อความ อุ้ย มันจะเป็นอย่างนั้นทำไมอ่ะ
อะไรเหรอ
เขายังไม่ได้แก้ไขเหรอ อะไรวะ
พ่อคิดถึงแม่ลูก
ได้สิ
ก็เลยจะเอากำไรเก็บมาฝาก
อะไรคะ
คิดถึงมาก
ไปอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ว่าพ่อไปวางไว้ไหนกันลูก ไม่ไปเอาให้
เฮ้ย คุณมาทักให้ผม รับรอง อุ้ย
พ่อรองเท้าไหมครับ ไม่เป็นไรลูก ตะวันตรงสีเตียงไหน
สำหรับนะคะพี่คลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ขอลาตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย